มองอะไรเขาเล่า โอ้แกจะมองเขาจะมีเมียแล้วนะ
อะไร
นมัสการครับหลวงพี่
เขาก็มองดิ
อ้าวไหนละสอนเพชรจะมาแล้ว
ก็จะมาแล้วผมเตรียมกรงไก่ไว้ให้หมดแล้ว
พี่ขุนพอง
ใครมา โอ้
สอนเพชรเองพี่
ยสอนเพชร
สอนเพชรไหว้ด้วยพี่เป็นยังไงบ้างพี่ไม่เจอกันตั้งนาน
นั่งนี่โอ้โห
เอ้า ไอ้เพื่อน
กลับมาก่อนแล้ว
นี่มึงหนีกลับมาเลยนะเนี่ยพอเกิดเรื่องภายในวังแล้วมึงหนีไม่สนใจกูเลย
ไอ้เพื่อนแล้วไอ้พานไปไหนอะ
พี่พานไปไหน
ไอ้พาน
เดี๋ยวก็มามั้ง
โอ้โหเมาหัวลานะเลยพี่มึงอะ
โอ้โห
ไม่เมาดิ
กี่ปีกี่ปีก็เมาเหมือนเดิม
พี่ ไอ้พาน
ใกล้ใกล้ใกล้
ไอ้พาน
กราบเท้าพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
อันนั้นตีนไม่ใช่หัว
อ้าว
ไม่ใช่อันนั้นหัวไม่ใช่ตีน
หัว
ไอ้
ตีน
เพชร เอามีเมียซะแล้ว
เอ้ย
ไอ้เผือก
ไอ้เผือก
ผมไม่เบื่อ
คนใช้ไง
ไอ้เผือก
วันนี้เมาเยอะไปหน่อยตาลายเผื่อแค่นั้น
เออ
ไอ้เพชรไอ้เพชรไอ้เพชร
เอ๊ะ
ไปพี่
ไอ้เพชรแมวลายแมวก็ตายเถอะไอ้เพชร
บ้าไงเล่า
อะไรของแก
ไม่เปรียบเทียบอย่างนั้นเด้อ
เออ
แล้วน้องมาเนี่ยทำอะไรกินนะกินเหล้ากันไหมน้อง
ไม่ต้องมากินเหล้ากินยาแล้วไอ้แม่สามคนพี่น้องออกมายืนกัน หลอมกูแอคตายของมึงอ่ะ
เมื่อไหร่จะเลิกเล่าเนี่ยพี่
นั่นมาละสอนเพชร เนี่ยไวยพจน์กุทศพล
แม่จะเอาตัวเองแล้ว
มึงตายทั้งคู่กูยังอยู่
แต่ใครวะ หนูเหรอหรือไหนอ๋อไอ้
ขอขับให้
แป๊บไง
สวยจะลง
โอ
ไปค้นเอามาจากไหนร้องให้ตายก็ไม่ได้
เป็นไงไอ้บินเป็นไง
เออ
ไอ้พระเอกยาวเหมือนหางเหมือนยาวถึงขาไอ้กูสั้นเหมือนหางหมาเลย
รางวัล ไม่เหมือนกูเลย เออ
ขอบคุณนะครับแม่
ไปหารางวัลทุกฉากเลยเนาะ
ให้ใครครับ ให้ใคร
กิจชัยวัฒน์กิจชัยวัฒน์
นั่นไงกูว่าปากเป็นเงินเป็นทองมึงอะมึงไม่หาตังค์กันมึงหาแต่ตีน
ขอบคุณแม่ด้วยนะครับแม่แดงนะครับ
ให้ใครนะให้กฤษฏ์
กันเนี่ย
ชัยวัฒน์
ขอบคุณครับแม่
โอ
วัดนี้ช้อบพระเอกอะที่ได้ทุกฉากเลยไม่เหมือนวัดที่แล้วชอบตลก
ทำไมอ่ะ
จริงดิ
ตลกออกกี่ฉากก็ได้ทุกฉากเลิกแล้วมานับได้11
เออ
บาท
โถ
อ๋อที่เป็นฉาก
มึงเขามานะให้มึงก็มานะรับเนาะเมา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไหนๆมาพี่น้องรวมกันวันนี้กินน้ำกินท่ามายัง
อะไรพี่ ยังไม่ได้กินน้ำเลยนี่พี่
ไปเรียกคนใช้ดิเอาน้ำมา ไปเรียกคนใช้ดิ
เดี๋ยวแป๊บ
เพื่อน
ฮะ
วันนี้น้องมาใจดี
ว่า
ไม่ต้องเป็นคนใช้ละเป็นเพื่อนร่วมวงกันทุกวันกินเหล้า
กินเหล้าไม่ได้พี่
มึงรังเกียจกูอ่ะ
ผมไม่ได้ละเกียดแต่ผมกินไม่ได้จริงพี่
ต่อยพี่ชายแม่
ใจเย็นผมกินไม่ได้เดี๋ยวมันไปตีกับกัญชา
ไอ้เพื่อน มีใบท่อมไหม
ไม่มี เดี๋ยวผมให้คนมัน
แม่ ก็บอกให้ชามึงฝั่งเพชรใช่ไหมนะ
คนใช้ไปไหนเอาน้ำท่ามาเนี่ย
เฮ้ย
พี่พานแกนี่เบาๆหน่อยนะเรื่องเล่าเนี่ย
เออที่เมารู้
เอ
เฮ้ย3 วันแน่เลยวะ
อะไร
3 วัน
3 วันแกหาแช่น้ำเลย
ไหนอะพี่สาวใช้มายัง
นี่มึงมาประกาศยาแก้ไอเหรอ
เขาเรียกหนูชา
ใช่เขา
ไหนสาวใช้ที่บ้านอยู่ไหนอุ้ยเหี้ย
วะ
ขอบคุณสทศักดิ์นะครับสทศักดิ์
ไอ้เพื่อน ไอ้
ไม่ใช่อย่าเรียกวรนุช
มึงไปเอาน้ำโกกมาเหรอมันผุดขึ้นมาเนี่ย
ใครเนี่ยพี่คุณละพองพี่เอาใครมาเนี่ยฮะ
อีนี่ไง
ใคร
พังพรจ้า
พังพร
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
พังพรเมื่อกี้มันชื่ออีเผือกอยู่เลย
โอ้ย
โอ้ยไม่
แล้วไม่ดังซะด้วยนะแง่งชื่ออะไร
แรง ฮะ
แล้ว
พับพึงจ้า
รูปร่างมันพังผืด
ไม่เอา
พี่ฉันบอกก็อย่าเอาน้ำราดแรงมันสวน
นี่ฉันไม่ใช่ขี้นะโอ้โห
ไม่ใช่ขี้
พูดได้
ไม่ใช่
พูดได้หิวเลย
คนใช้ดีกว่านี้มีไงไปเพื่อนเอาอีเพื่อนไปโอ้โห
เดี๋ยว
เอาสวยๆอ่ะมึงไม่หา
แพ้
จ้า
สวยๆ
พี่
เอาไปเอามาทำไม
อะไร
คนอื่นไปไหนแล้ว
มีอีกไหมสวยๆกว่านี้พี่
ไอ้เพื่อน คนอื่นไม่มีไงวะ
ก็ไม่มีคนใช้มีเท่านี้
หมดกันหมดกัน
หมดอะไรอ่ะ
เปล่
แล้ว
จ้า
าไม่มีอะไรอ่ะ
เดินทางมาเหนื่อยๆดื่มน้ำหน่อยนะคะ
ขอบคุณจ้ะ ฮะ
นั่นไง นั่นเงา นั่นเงากูว่าแล้ว
โอ้โห เจียวเล็กเจียวสั้นเจียวยาวเจียวใหญ่ เจียวเหี่ยว
นี่
ใคร
อะไรเนี่ยนัตตี้
แล้วมันต้อง
อะไร
ยันหลังหันมาทางกูอ่ะ
นี่
อะมึงอะเจียวเหี่ยว
เอ๊ะ
ก็เห็นกู
แกจะมาพูดอย่างนี้ดิ
ไม่ใช่อะไร
งานแม่คุณแม่ซ้อพรณีแกจะมาพูดทะลงทะลึ่งพูดหยาบไม่ได้
ไม่ได้หยาบนะ พูดเร็วไงโมโห
พูดไม่ได้พูดได้ฉันถือว่าขอนะพี่น้องปูมาด้วยรับเชิญจะมาพูดเจียวเนี่ยไอ้คำว่าเจียวมันไม่ดีมันหยาบนะพี่ฉันขอคำว่าไอ้เจียวเนี่ยขอคำเดียวว่าอย่าพูดเลยไอ้เจียวมันไม่ดีคนฟังมันจะดูเนี่ยมีไลฟ์สดด้วยเจียวเนี่ยเจียว
อ่ะ ไหน พี่สี่ สี่เดียวแล้วไหน
เดี๋ยว มึง7-8 เจียวแล้วพี่นาย
อ้าว
จะมัดรวมเล่นอันหนึ่งเลย
ฉันไม่ได้ว่าอย่างนั้นฉันพูดให้มันเร็วๆแบบอย่าเจียวจ้าว
อ๋อ
โอ้ย
กันสิ
มึงไม่ต้อง
อ๋อ
เจียวดาว
ประหยัดคำพูด
พูดให้มันชัดๆดิ
ล็อกเดียวคน
เอาทีละคน
รอกันทีละคน
จ้า
ฉันก่อนฉันก่อนฉันก่อน
ไอ้น้อง ตามลำดับความหล่อกูก่อน
ฉันก่อน
แก่ที่สุด
บอกกันให้รู้ น้องบูรุ้งจรัส น้องยางพึ่งขาดใจข้า
ย้ายคณะกันเถอะเราอะ
เสียงเหลือเกิน
ไอ้
เสียง
มึงอยากใจนี่เปล่า
ทำไม
มึงอยากจะมัดนางเอกให้อยู่กับมึงวะล่ะ
เออ
มึงร้องไปพ่อเขาดิ
ทำไง
แบบรูนนะ
เออ
ไอ้พ่อ
มึงไปล้อพ่อเขา
มึงก็พอครับ
เฮ้ยพ่อของเพื่อนกู
เดี๋ยวพระจะลงโทษอย่างหนัก
โอ้โห
โอ๊ย
ไม่ต้อง
เอาสักคนดิ
นี่เขาร้องได้นะเขาเพื่อนพ่อ
ใช่กูเกี่ยวกับแม่มันมาก่อน
โอ้โห โอ้โหแม่ตอนแรกก็ว่าจะดีแต่พูดเพื่อนพ่อ
เพื่อนพ่อ
โอ้แค่เพื่อนแม่ก็พอลูก
เอาเพื่อนแม่เหรอ
เพื่อนพ่อนี่แก่
กูพระกูนางก็แม่มัน
เหรอ
เขาคู่กันอยู่
ถึงว่า
บอกกันให้รู้ น้องบลู รุ้งจรัสน้องยาง พึ่งขาด ใจข้า หัวใจยังหยุดสาวอยุธยา ใจที่พูดมา มองหมิ่น เปรียบเหมือนบุพเพ นำพาสวยเหมือนที่เธอ เดินดิน
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
หวานใจหวานเจี๊ยบ หวานใจหวานเจี๊ยบ
โอ้
หวานใจหวานเจี๊ยบ
ป้า
ถูกแล้ว
เมื่อเห็นเขามอง จ้องมา
สาวใช่เหรอ
ฉันนี้ ไม่กล้ามองต่อ เพราะใจจริง นักคิดชอบความรัก
ฮะ
ที่มอบทวิน เมื่อเห็นเขามองจ้องมา ต้องหลบสายตาทมิน
เมื่อเห็นน้องปู
เฮ้ย
ไม่ต้องไอ้เหี้ย
โอ้โห ใช้มือสะกิด
ขออีกรอบหนึ่ง
ไม่ใช่มึง
ไม่ใช่กูเหรอ
อะไรกันวะอะไรกันวะ
เฮ้ย
ไม่เบาหวานความดันขึ้นมึงอะ
อะไรเนี่ยพี่ เอะอะโวยวายอะไร
นี่อะไรกันวะเฮ้ยอะไรกันโว้ยนึกอยากจอยร้องเอ็ด ชักอารมณ์ไม่พึงหึงไอ้สอนเพชรนี่มันจะมาก่อเหตุแยกหิน ชากูมีไข่แดงจะแยกกันแตกนึกอยากจะแบกนางมิน
มึงแบกตัวมึงเองให้ไหวก่อนเถอะ
ลิเกเจ้าบทบาท
หมดงั้น
กลายเป็นลิเกไม่เต็มบาทไปแล้ว
นี่ความรักมารุม มารุมมาร้อนแอบลง
ไม่รู้มัน
รักหล่อนหมดเรา
เสียงดีจริง
สาวใช้ไงเนี่ยสวยเนี่ย
ใช่
ใครเขาจะแล แค่กี่เล่า ใครเขาจะ แลง แก่ๆอย่างเรา ความหวังได้สาวหมดสิ้น ไอ้หนุ่ม ก็แล ไอ้แก่ก็ลุม ไอ้หนุ่มก็แล กูได้ แต่ขันตีน
ไอ้พัด
พี่พาน อะไรเข้าไปโมโหเลยใครมาจากไหนเนี่ย
อ๋อมันเป็นคนอย่างนี้นะมันหงุดหงิดงี่เง่าได้
ฮะ
แล้วจะมาอยู่บ้านอ้าวเดี๋ยวก่อน ไปกลับไปมึงอะแพลว
ไปไหนอะจ๊ะ
ไปแล้วเข้าในห้องนอนไปสิมีงานการแล้วก็ไปทำ
แล้วไป นี่
จ้ะจ้ะไปก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวไว้เจอกันนะแพร
มึงด้วยมึงก็ไปด้วย
ไปเจอกันจากคุณสอนเพชร
ไปเถอะ
ไป
ไว้เจอกันนะแพรว
ไหนเขาชอบปูก็ไม่ชอบเนาอย่างมึงหรอก
ไปก่อนนะจ๊ะ
เอาแล้วแม่เคยดูต่อหางหงวันนี้มาชมลิเกหางเหี้ยกันมั้ง สะดุ้งทั้งเหล่า
นี่อะไรคะเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวไม่
อะไรเนี่ย
เจอกันนะแพร
เกี่ยว
เนี่ยอะไรนี่มาอะไรล่ะ
มีชำรุดกันตลอด
ทำเรื่อง
ชำเลือง ชำรุดนะมึงหน้ามึงชำรุดอ่ะ
ไปแล้วนะ
พี่เพื่อน
คุณสอนเพชรค่ะ
โอ้ยอ่อยด้วย
โอ้โห
ไปแล้วนะคะ
สอนเพชรจะเอาเลยลูกเกินเต็มหลังเลย
ไอ้เหี้ย
พี่คุณพอ
เดี๋ยวก่อนไอ้เพื่อนแล้วอีกจะ
นะ
สาวใช่เหรอ
โอ้โหหน้าตาขี้เหร่อย่างนั้นจะไปสนใจอะไร
นี่มาทำงานอยู่นี่นานยังทำไมไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเลย
น้องผม
น้องไอ้เผือก
ครับ
โอ้โหสวยผิดรูปผิดตาไม่เหมือนมึงเลยเนี่ย
ก็มันโตแล้วผู้หญิงแล้วนะ
น้องผมเต็มพี่หัวล้าน
อ๋อ
ปวดต้นตีนไปแล้วอ่ะ
แล้วเดี๋ยวก่อนแล้วทำไมไม่อยู่บ้านพักในเมืองหลวงกลับมาบ้านทำไมเนี่ย
ว่าไงพี่ พี่ขุนลำพองนี่แกไม่รู้อะไรหรือยังไงภายในวังมีเรื่องภายในเมืองมีปัญหาพระองค์เทพเทพินสั่งฉันพระราชการถึงด้วยกัน3 เดือน
ไม่เรียนไปขายไม่ไปใช้เนี่ยไม่ต้องขึ้นเฝ้าเลย
ไม่ต้องขึ้นเฝ้าเลย
ก็พ่อมึงเจ้าชู้ไงแสดงว่าไปรับพระกุมารไปทำตาเล็กตาน้อยใส่เขาดิเทพเทพีเขาเป็นคนยังไงมันก็รู้ดีอยู่
พี่ก็ นะพี่เรื่องมันแล้วก็แล้วก็ปล่อยไปแต่
อ้าวกลับมาอยู่บ้านใช่ไหมล่ะ
ฉันมาอยู่ที่นี่นะ3 เดือน
แต่พี่ว่าเองไปเช่าโรงแรมอยู่เหรอ
เอ้าแกจะให้ฉันไปเช่าโรงแรมด้วยเรื่องอะไรล่ะ
อ้าวก็มาก่อนเองอยู่บ้านกันจริงแต่เองไปอยู่ในเมืองหลวงตั้งนานบ้านเราห้องเก่าเองแอร์เสียแล้ว
ผมซ่อมแล้วเมื่อเช้าผมซ่อมแล้ว
มึงเช่ามาเหรอไอ้เผือก
ซ่อมมาตอนกลับมาอาทิตย์หนึ่งจ้างช่างมาซ่อมเย็นฉ่ำเลย
โอ้ ดีมากเลย
แล้วอยู่บ้านพี่ไม่ดีห้องเองเมื่อก่อนหลังคามันเต็มที่นี่หลังคามันรั่วแล้ว
ทำไม หลังคารั่ว
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ไปไหนครับไปกลับไปนอนโรงแรมอะ
จ้างช่างมาปะหลังคาใหม่แล้ว
โอ้โหสุดยอดเหมือนรู้เลย
ปูกระเบื้องเลยตาจระเข้
ไอ้นี่เหมือนกันตู้เย็นบ้านพี่ไม่มี
ทำไม
ตู้เย็นไม่ดีตู้เย็นพังหมดแล้ว
ตู้เย็นไม่มี
ตู้เย็นไม่มี
ซื้อให้ใหม่แล้วให้เขามาส่ง
โอ้โหไอ้เผือกมึงนี่รู้ใจกูจริงๆเลย
ยี่ห้อฮิตาปิ
เฮ้ย
เฮ้ย
อาตชิ
ฮาตาชิ
อยากไปเบอร์
เปิดปุ๊บแฉะปั๊บ
พ่อจ๋าแม่จ๋าอย่าจ๋า สอนเพชรอยู่บ้าน
มึงคุยกับแม่ซื้อเหรอ
นี่เขาติ้งตาเฮีย สอนเพชรมาอยู่บ้านแค่เห็นหน้าแพรมันทำตากระลิ้มกระเลียแล้วถ้าเกิดว่ามันเจอแพร ฉันก็จะ
พูดไม่รู้เรื่องมึงอะ
หาย เอาไว้ดี เฮ้ยไอ้มิ้น
อืม
มึงสาบานกูนะ
ว่า
มึงอย่าลงรูในควาย
กูไม่ใช่หนอน
จะนอนอยู่นี่ใช่ไหมล่ะ
ฉันนอนนี่นะพี่ถ้าฉันไปอยู่ไหนก็บ้านฉันเนี่ย
ไม่แล้วกัน ก็นอนห้องรับแขกไปก่อนแล้วกัน
นอนที่นี่นะ
นอนให้น้องนอนที่นี่แหละแล้วมึงก็ดูแลน้องกูให้ดีนะ
เอ
เออ
แต่ข้ามคืนจะเพ่นพ่านไปไหนนะ
อไม่ไปไหนหรอก
บ้านนี้สั่งล็อกห้องทุกห้องแล้วไม่ต้องไปไหน
เออ
จำไว้อย่างนะสอนเพชรกินบนเรือนอย่าขึ้นไปถ่ายบนหลังคานะ
ว่าไงพี่ โอ้ย
ใครก็จะขึ้นไปขี้บนหลังคา
ไอ้นี่คิดมาก
มาแล้วมาแล้ว
กูก็ขี้ใส่ถุงแล้วก็เคลี้ยงกันไป
ไอ้เผือก
งานเริ่มเยอะแล้วเนาะ ยังไม่ได้
นี่ มึงเห็นแพลวน้องสาวมึงจริงๆเหรอเนี่ย
น้องผม
ก็ทำงานที่นี่อยู่นานแล้วไง
เพิ่งมาเมื่อตอนที่สอนเพชรไปรับราชการและที่พาผมไปนั่นแหละ
อ๋อน้องสาวมึงนี่สวยจริงๆอย่าว่ากูอย่างนั้นอย่างนี้เลย กูอยากจะรู้ว่าห้องของแพลวเนี่ยไปทางไหนนี่มึงไม่ต้องสงสัยนะที่กูถามเนี่ยกูจะได้ไม่เดินไป
คิดอะไรป่ะเนี่ย
ไม่ได้คิดอะไร
ก็จำบ้านไม่ได้นู่นห้องขุนลำพอง
โหแล้วมองอยู่นู่น
นู่นห้องพิพาน
เอาให้ผ่าน
ฉันนี่ริมบันไดนี่ก็ห้องพี่สอนเพชร
ห้องฉัน
กำลังจะทำอยู่ นู่น
ห้องแพรวอะ
ตึกคนใช้อยู่นู่น
อยู่นู่น
ห้องอีแพรวตรงกับหัวบันไดห้องแรกเลย
ต้องหัวบันได อ๋อดีแล้วกูจะได้ไม่เข้าไปแล้วหาว่ากูเข้าไปหาอีก
งั้นวันนี้ผมนอนด้วยนะ
นอนนี่แหละ
ในยามค่ำคืนในคืนนี้ คนที่รู้ดีที่สุดนั่นก็คือหัวใจของสอนเพชร
แม่ แพรวสวยจริงๆด้วย ภายในวังเนี่ยไม่เคยมีผู้หญิงแบบนี้มาก่อนเลย ฉันเห็นสายตาครั้งแรกที่เห็นแพรวเนี่ยสี่ห้องหัวใจของฉันนี่ก็รู้สึกรักแพรวแล้วแต่ว่า คันจะย่องไปหา ไอ้เผือกมันจะรู้หรือเปล่าที่พี่ขุนลำพองเนี่ยสั่งห้ามนักห้ามหนาว่ากินบนเรือนห้ามขี้รถบนหลังคา เอายังไงดี
สอนเพชร ไปไหน วันนี้น้องกูจะโดนก็มั้งเนี่ย ใจคอไม่ดี
เผือก
กูหลับตากระต่าย
มึงหลับไหมเนี่ย
ขยันแย่จังเลยนะ
แล้วมึงจะลืมตาทำไมหลับตากระต่าย
หลับตากระต่ายครับ
มึงหลับนะ โถคนอะไรหลับตากระต่ายลืมตาหลับ ทางสะดวกนะแม่ ไปหาแพลวดีกว่า
กว่าจะถึงห้องอีแพรวสว่างพอดี ฮะ อายุก็ถึงแล้ว วันนี้ตั้งใจให้น้องมีผัวหนูเองก็ชอบอีเผื่อนเหมือนกันแม่ตั้งใจแล้ววันนี้จะข่มขืนอีเผื่อน